เป็นอะไรแปลกๆ คนเมื่อยหมด ฮะ จากมามาจากไหนลูกหลานเนี่ย บึงกาฬ มามาจากไหน บ้านดุง อ้าวมาจากหลายหม่องเลย อืม เที่ยวไปเที่ยวไปมาโคราชโอ้โห มีมีคน
เขาจะขึ้นแต่ว่า เวลา
โอ้โหก็ไม่แมน
วัน <coughs> วัน <coughs> วันนี้เป็นวันพุธที่สิบเอ็ด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบปีมะโรง อย่าลืมนะลูกหลานนะ วันพระหน้าเนี่ยสิบห้าค่ำหน้าเนี่ย แปลว่าเดือนสิบเพ็ญเป็นวันทำบุญ ฉลากพัดเป็นวันทำบุญ วันหนึ่ง ในทางอีสานเหนือของพวกเรา เป็นทางงานทำบุญประจำปี ในพรรษามีข้าวประดับดินและข้าวฉลากอีกไม่กี่วันนะลูกหลานวันนี้เก้าค่ำเลย เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สี่ ห้า หก เจ็ดวันก็ใช่ละ เป็นวันทำบุญฉลากพัด อันนี้ก็ <coughs> ในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาย้ำกล่าวให้ลูกหลานที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อ เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเรานะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ หลวงพ่อจะออกไป รับ บิณฑบาตชั้นเช้าที่จังหวัดอุดรนะลูกหลานนะ ที่อะไรซุปเปอร์ น้ำอะไรเนี่ยนะหลวงพ่อก็จำชื่อไม่ได้มันยาว แต่อยู่ในเมืองอุดรนั่นมีสรุปแล้วก็คือมีส่วนราชการ หลายๆหมู่หลายๆเราฟังฟังดูแล้วอาจจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็หัวหน้าหน่วย ราชการออกมาร่วมเพื่อจะทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบสร้างพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นที่วัดป่านาคำน้อย วันที่สิบสองนะลูกหลานนะ วันพฤหัส ที่สิบสองกันยายนหกเจ็ดที่อุดร อันนี้ก็เราประกล่าวประกาศให้ศรัทธาญาติโยมเมืองอุดรได้รับรู้รับทราบ แต่ที่ยังไงหลวงพ่อเอง สร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่เป็นสมบัติของใคร ถ้าเขาประกาศไปทั่วโลกเขาก็จะว่า พิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีประเทศไทยเขาจะว่างั้น <laughs> เออ จะไม่ไม่ใช่ของใคร เป็นพุทธศาสเป็นของชาวพุทธศาสนาอีกต่างหาก เพราะนั้นหลวงพ่อ วันพรุ่งนี้นะจะออกรับบิณฑบาตฉันเช้าเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วก็จะมีการทอดผ้าป่าสามัคคี ที่จังหวัดอุดรแล้วก็ขอเชิญศรัทธาญาติโยม ลูกหลานทุกคน ควรจะมีส่วนร่วม ในการสร้างพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่มั่น เหมือนกับหลวงตามหาบัวนั่นนะ พวกลูกลูกหลานๆบางคนก็เยาะเยาะยองยองจ้องจ้องจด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 จ่อจ่อ ทางคัดค้านปองทางเห็นด้วยทางเห็นด้วยทางคัดค้านด้วย ได้ยินเสียงปากเสียงคู่คนตั้งหลายคู่หลายคน บางคนก็เลยพลาดโอกาสไม่ได้ทำบุญ เจเนเจดีหลวงตาแม้แต่บาทเดียวก็มีเพอเพอยังประมาทอีกต่างหาก แต่เมื่อสร้างเสร็จแล้วเป็นยังไง มีคุณค่าไหมมีประโยชน์ไหม เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจของศิษย์คณะศิษยานุศิษย์ลูกหลานของพวกเราไหม เห็นคุณค่าไหม เงียบ อยู่ในใจเงียบ นี่แหละอันนี้ก็ลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันนะลูกหลาน คล้ายๆกับว่าเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นสมบัติ ของพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจเป็นที่เคารพสักการะ เห็นไหมแต่ทุกวี่ทุกวัน บางทีก็ ไปเคารพสักการะ ดูๆแล้วก็ใน ในสายตาของผู้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมผู้รู้เรื่องพระพุทธศาสนา รู้เรื่องพุทธศาสนาผู้ไม่รู้ก็รู้ปะปะปะปลายงูงูปะปลาก็อย่างนั้นแหละแต่รู้เรื่องพุทธศาสนาถ้าผู้ปฏิบัติแล้ว บางสิ่งบางอย่างลูกหลานไปเคารพสักการะบูชาเนี่ยเห็นฟังฟังดูแล้วก็น่าอดสูดูได้ เพราะวันดูดูมันไม่ถูกตามหลักพระธรรมวินัยมันไม่ถูกตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่จะว่าอย่างไงล่ะเพราะความเชื่อนะศรัทธาคือความเชื่อจุดนี้นะ เชื่อผิดเชื่อถูก ก็ทำให้ตกนรกอเวจีได้เหมือนกันเห็นไหมเชื่อเทวทัตนะ ในครั้งพระพุทธเจ้าทั้งที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกแนะนำแนะแนวสั่งสอน คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามให้กับแก่พุทธบริษัท แต่พวกหนึ่งดันไปเชื่อเทวทัต ที่ว่าจะเป็นใหญ่เป็นโต เป็นคู่แข่งพระพุทธเจ้านี่แหละเป็นองค์นี้แหละจริงจังและจริงใจถูกต้อง ผลในสุดเทวทัตแผ่นดินสูบแล้วยังค่อยสำนึกได้ ยังค่อยกลัวกันฮะ นี่แหละอันนี้แหละคือ ศรัทธาศรัทธาคำนี้นะมันทำให้เสียหายได้บางครั้งนะ ไม่ใช่ว่าศรัทธาแล้วจะดีทุกอย่างเป็นไปไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกหลานนะศรัทธาเนี่ย ทำให้ตกเหวตกบ่อตกนรกอเวจีเข้ามามากต่อมากเหมือนกัน เพราะนั้นศรัทธาต้องสัมปยุตด้วยปัญญาต้องคิด เกิดประโยชน์ไหม แต่หลวงพ่อเนี่ยแนะแนวแนะนำว่าแนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ถูกทางไหมหลวงพ่อก็มั่นใจเกินร้อยนะลูกหลานให้ลูกหลานสืบสอบ ในหลักพระธรรมวินัยและหลักหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเปรียบเทียบกัน เดินทางตามตามนี้หลวงพ่อมั่นใจนะจึงได้ประกาศออกไปให้กับพี่น้องประชาชน ทุกหมู่ทุกเหล่าให้ร่วมกัน คนละมากคนละน้อยหลวงพ่อไม่ได้ว่าถ้าไม่มียานะลูกหลานนะ อย่าแหลมอย่าอย่าเข้ามา อย่าประมาทอย่ามาดูถูกเหยียดหยามอีกต่างหากอย่าหานรกใส่หัวตัวเองอีกต่างหาก ถ้ามันมีพอเป็นไปได้ถ้าไม่ทำอันนั้นน่าตำหนินะ ทางที่พอเป็นไปได้อยู่แต่ไม่ทำ คล้ายๆกับว่า พอจะลงทุนสร้างบุญสร้างกุศลในจุดนี้ได้แต่กลับไม่ทำเอาไปทำอย่างอื่น ที่มันไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์ยังไงเราไม่ได้ทำคุณงามความดีอะไร เมื่อจากเมื่อจากโลกนี้ไปก็แบมือก็ไม่เห็นสมทรัพย์สมบัติก็ไม่เห็นทำอะไรเลยอันนั้นแปลว่าเปล่าประโยชน์นะ เพราะนั้นเราขึ้นมาได้มาพบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ควรจะ เสียสละ ถ้าเราไม่เดือดร้อนนะถ้าเราเดือดร้อนนะอย่า หลวงพ่อไม่ได้เอากับผู้เดือดร้อนนะแนะไม่ได้แนะแนวกับผู้เดือดร้อนได้แนะนำผู้ไม่เดือดร้อนนะ เพราะ ในพื้นแผ่นดินโลกเนี่ย ไม่ใช่จะจนอย่างเดียวไม่ใช่จะรวยอย่างเดียวมันมีคละกันทั้งหมด นานาจิตตังนานาทัศนะผู้มีศรัทธาก็มีผู้ไม่มีศรัทธาก็มีผู้รวยก็มีผู้จนก็มี ผู้กลางกลางก็มี <laughs> มันหลายระดับนะลูกหลานนะ แต่เมื่อวาน พระสงฆ์คณะน้องนุ่งทั้งหลาย มากราบคารวะหลวงพ่อมีหลวงพ่อที่ท่านเจ้าคุณวัด โพธิสมภรณ์ท่านเจ้าคุณราชแล้วก็เจ้าคุณ จังหวัดหนองบัวลำพู นี่ที่เป็นเจ้านายของหลวงพ่อนะหลวงพ่อนะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะลูกหลานนะ ท่านเป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้านายเป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์ แล้วก็มีหลวงพ่อจุธรรมหลวงพ่อบุญมี พระเถระผู้ใหญ่ และก็จากนั้นก็มีพระมากมายลูกหลานที่มา เคารพคารวะเมื่อวาน ทั้งหมดพระหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูปที่ตามรายงานนะมีสมณเณรอยู่สาม มีอยู่สมณเณรอยู่สามองค์มีพระทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ศรัทธาญาติโยมก็ล้นศาลาหลังนี้นะรถนี่จะหาที่จะจอด หาที่จะจอดยากนะเมื่อวานนะ รู้สึกว่าล้นหลามเพราะท่านประกาศให้มา ทำเคารพคารวะตามประเพณีในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา หลวงพ่อเห็นแล้วก็เออศรัทธาญาติโยมลูกหลานเข้ามาแล้วก็อบอุ่นนะ แต่หลวงพ่อก็ได้ให้ แนวความคิด เกี่ยวกับการบริหารจัดการเกี่ยวกับคณะสงฆ์พอสมควร แต่หลวงพ่อไม่ได้บอกเรื่องศีลสมาธิปัญญาการประพฤติปฏิบัติเมื่อวานหลวงพ่อไม่ได้พูดเพราะ ครูบาอาจารย์ที่มานั่งต่อหน้าหลวงพ่อล้วนแล้วล้วนแล้วแต่เป็นปรมาจารย์ เป็นผู้แนะแนวแนะนำศิษยานุศิษย์ของท่านอยู่แล้วนะ แต่หลวงพ่อก็พูดไปก็ก็มีมากมาย ทุกวันนี้ก็ Facebook YouTube สื่อต่างๆก็ออกอยู่แล้ว หลวงพ่อก็เลยไม่ได้พูดพูดเรื่องบริหารจัดการ ที่สิ่งที่จะเกิดเฉพาะหน้า สิ่งที่เกิดเฉพาะหน้าขณะนี้เวลานี้ช่วงนี้ เป็นยังไงแต่หลวงพ่อก็ พูดให้คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ฝ่ายปกครองทั้งฝ่ายกรรมฐานที่มาร่วมมารวมกันเมื่อวานเนี่ย ให้ได้ทราบตามความคิดเห็นของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อว่าทุกวันนี้รู้สึกว่ามันก้าวก่ายกัน การพูดจาพาทีอะไรก้าวก่ายกันฆราวาสก็ก้าวก่ายพระบางทีพระก็ก้าวก่ายญาติโยมดูถูก ไปดูดูใช่ใช่ถ้าถ้าจะว่าไปแล้วก็ คล้ายๆกับว่าไม่มีกฎมีเกณฑ์ ใครอยากจะพูดหลวมปากก็พูดไป กฎเกณฑ์กฎกติกาเนี่ยต่ำต้อย แล้วก็เผลอเผลอศรัทธาญาติโยม ไม่ได้บวชเป็นพระใส่ชุด เข้ามาเวลามีการมีงาน มีการทำบุญทำทาน สลับเข้ามาอีกต่างหาก นี่แหละอันนี้กับกฎหมายบ้านเมืองก็รู้สึกว่าอ่อนแอปกเปียกอีกเหมือนกันพวกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกฝ่ายปกครอง ไม่เข้มงวดกวดขัน ทั้งหลายทั้งปวงดูๆแล้วก็เละ ลักษณะเลอะเลือนเลือนจะว่าเละตุ่มเป๊ะก็ชักจะเกิดไป คล้ายๆกับว่า มันมีสิ่งที่ไม่ดีแปลกปลอม เข้ามาในวงการ แทรกแซงเกือบว่าทุกวงการทุกวันนี้ ในการแทรกแซงและว่าการ ที่ทำที่สิ่งที่ไม่ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมไม่อยู่ในกฎไม่อยู่ในระเบียบไม่อยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมมันดีงาม อย่างในครั้งพระพุทธเจ้าให้เราไปดูพุทธพุทธประวัติพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้านะ ภิกษุก็อยู่ในกรอบของภิกษุ ภิกษุณีก็อยู่ในกรอบของภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาก็อยู่ในกรอบของอุบาสกอุบาสิกาคือฝ่ายญาติโยม ขนาดพระ พระพุทธเจ้าก่อนที่จะให้ภิกษุณีบวชนะ ก่อนที่จะให้ภิกษุณีเข้ามาบวชนางโคตมีนะพระพุทธเจ้าบัญญัติครุธรรมแปดประการ ให้ภิกษุณีอยู่ในกรอบ ไม่ให้แนะแนวแนะนำสั่งสอนภิกษุ เพิ่งภิกษุจะบวชในวันนั้นภิกษุณีถึงจะบวชร้อยพรรษาก็ต้องกราบภิกษุที่บวชในวันนั้น อันนี้คือครุธรรมข้อหนึ่งในบรรดาที่พระพุทธเจ้าบัญญัติถ้าเรามาเปรียบเทียบกับยุคนี้สมัยนี้ขึ้นมา ให้พระคณะคณะ คณะศรัทธาญาติโยม บางทีดูถูกดูถูกดูดูถูกพระพุทธศาสนาดูถูกพระ ดูดูแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของ ที่จะทำอย่างนั้นมันไม่ใช่หลักพระธรรมวินัยมีแต่เป็น ความคิดของเทวทัตเป็นผู้บ่อนทำลายเป็นผู้ จะ ทำให้พุทธศาสนามัวหมองท่านเอง พระสงฆ์ก็ต้องอยู่ในกรอบหลวงพ่อว่านะ ศรัทธาญาติโยมก็ต้องอยู่ในกรอบอยู่ในหลักพระธรรมวินัยอยู่ในหลักเหตุผล ในการเป็นอยู่แต่ว่าถ้ายังไง เราก็ไม่ถึงกับว่าไม่ต้องว่ากล่าวตักเตือนกันตักเตือนอยู่ตักเตือนด้วยเจตนาดี เหมือนกับช้าง ขาหน้าคือพระภิกษุสามเณรภิกษุภิกษุณีเป็นช้างขาหน้า อุบาสกอุบาสิกาช้างเท้าหลัง ถ้าหากว่ามีแต่ฟังแต่ช้างเท้าหน้า ว่ายังไงช้างเท้าหลังก็เดินตามก็ตกเหวทุกบ่อตายด้วยกันทั้งทั้งตัวช้าง เพราะนั้นบางทีช้างขาหน้ามันเดินผิดพลาด ช้างเท้าหลังก็พร้อมที่จะตักเตือนด้วยความเจตนาดี หลังเอาไว้ว่าการทำหรือการทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นคิดอย่างนั้น มันไม่เป็นผลดีต่อพุทธศาสนาต่อพุทธศาสนิกชน ผิดต่อหลักพระธรรมวินัยต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าจุดจุดนั้นจุดนี้นะพระเจ้าข้า พระคุณท่าน ให้เขาควรจะเกิดเจอเตือนต่างด้วยจากจิตเจตนาดีไม่ใช่เราจะเตือนแบบเราเป็นสยัมภูเป็นพระพุทธเจ้าเอง ทำอย่างนั้นไม่ถูกทำอย่างนี้ไม่ถูกผิดอย่างนั้นโกรธอย่างนี้ อันนั้นคล้ายๆว่าตัวเองเป็นเจ้าศาสดาเป็นเจ้าศาสนาไม่ไม่น่าจะถูกนะ ต่างคนก็ต่างตักเตือนกันเพราะว่าเราเกิดมาสุดท้ายภายหลัง เกิดมาตั้ง สองพัน กว่าปีเราจะไปรู้ได้ยังไงอันนี้จริงหรือไม่จริง แต่มาถึงยุคนี้อันไหนเป็นธรรมอันไหนถูกต้องอันเป็นธรรมในการบริหารจัดการ กฎหมายบ้านเมืองเขาก็ตั้งขึ้นมากับเพื่อบริหารประเทศชาติบ้านเมืองในยุคนี้สมัยนี้จุดไหนเป็นธรรม จุดไหนเป็นโลกจุดไหนเป็น อคติสี่ลำไม่ ลำเอียงกันฉันทาคติโทสะคติโมหคติมีมีไหม ถ้ามันมีก็ไม่ใช่ธรรมวินัยแล้วก็ต้องประหยัดตามกฎกติกาของหลักพระธรรมวินัย ถ้ามาอยู่ตามหลักพระธรรมวินัยอยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมมันดีงามนะอยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขนะหลวงพ่อว่านะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ อันนี้ก็เล่ากล่าวให้แนวเป็นแนวความคิดให้คณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ฟัง บางทีพูดแต่เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาให้กับลูกกับหลานฟัง ก็บางครั้งบางคราวก็ เอา คดีโลก การบริหารเรื่องจัดการ ให้กับลูกหลานได้ฟังได้ศึกษาบ้าง เพื่อเป็นแนวความคิด การอยู่ด้วยกันการอยู่ร่วมกัน กรอบในการเป็นอยู่ ของภิกษุท่านอยู่ในกรอบไหน ภิกษุณีสมัยครั้งพุทธกาลท่านอยู่ในกรอบไหนสามเณรอยู่ในกรอบไหนอุบาสกอยู่ในกรอบไหนอุบาสิกาอยู่ในกรอบไหน มันมีกรอบของของแต่ละท่านแต่ละคนทั้งหมดนะนะ อุบาสกอุบาสิกากับศีลห้าศีลแปด สามเณรกับศีลสิบภิกษุสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลอภิสมาจารย์ มันมีกรอบของของกฎเกณฑ์อยู่แล้วเรื่องกฎกติกาเรื่องกฎพระวินัย แต่เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องปฏิบัติเรื่องจิตตภาวนานั้น ใครปฏิบัติยังไงได้ก็สุดแท้แต่ผมเป็นแนวความคิดทางด้านจิตใจ พอด้านจิตใจถ้าเราไม่นำออกมาพูดออกออกมาแสดงออกมันก็ไม่เห็นพิษภัยอะไร เพราะเป็นแนวความคิดทางด้านจิตใจ ถ้าแสดงออกมาทางกายทางวาจานั่นแหละมันเป็นความเดือดร้อนในการอยู่ด้วยกันการอยู่ร่วมกัน ถ้าหากว่าทุกคน มีความเห็นนานาจิตตังนานาทัศนะ แต่ตัวเห็นตัวเองชอบอย่างนี้ กับบังคับให้คนอื่นชอบตามก็ไม่ใช่ มันก็ต้องดู ดูกลองกลางเอาไว้ว่ากองกลางเขาเขาบัญญัติว่ายังไง ในพระไตรปิฎกในหลักธรรมคำสอนถ้าหากว่าจะเอาตาม คณาจารย์หรือ ตามบุคคลที่ เชื่อถือได้นะมันไม่ได้นะ ให้พวกเราไปถาม ที่พระพุทธเจ้าไปโปรด กลุ่มอะไร ควรจะเชื่อถืออย่างไง ควรไม่เชื่อถือยังไงนั่นแหละให้ให้พวกเราไปฟังในจุดนั้น มันก็มีอยู่แล้วลักษณะฐาน ลักษณะตัดสินธรรมวินัยแปดประการพระพุทธเจ้าท่านก็บัญญัติบอกไว้อยู่แล้วนะ มันเข้าข่ายไหน อันนี้ก็ให้พวกเราทุกๆท่านศึกษา อยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าพวกเราปฏิบัติ ในหลักธรรมคำสอนในจุดนี้แล้วถึงจะอยู่มากมายขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะ ไม่ก้าวก่ายกันพูดง่ายๆนะอยู่ในกรอบนะศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโต นิพ มุโต จ ตุวังภาวะสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโก ภาวะภิวาทนาสี เล สานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนัสทธาสุติภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส เท ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา